โตทันใจ ยืดใหญ่ยาวโตทันใจ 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 ยืดใหญ่ยาว ลองใช้ ไม่สูญเปล่ายืดใหญ่ยาวโตได้ทันที
สวัสดีครับ รายการวาไรตี้ยิ้ม ช่อง Nature in the Farm จะพาทุกท่านไปพบปะช่วงทำเกษตรดีมีกำไรใส่ใจกลุ่มเกษตรกรทุกพื้นที่ทั่วทุกภาค อย่าลืมนะครับหลังจากติดตามแล้วนะครับ กดกระดิ่งกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อบอกต่อเพื่อนหรือญาติพี่น้อง และติดตามเทปต่อไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รายการเกษตรวาไรตี้ยิ้มวันนี้ออกมาพบปะกลุ่มผู้นำหรือตัวแทน agency อยู่ในเขตของภาคอีสานตอนกลาง ก็คือจังหวัดชัยภูมิครับ สิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอต่อจากนี้ก็คือการเปิดใจ ทั้งผู้แนะนำและก็ agency ระดับจังหวัด เพราะในเขตของจังหวัด ขอนแก่นหรือจังหวัดชัยภูมินะครับ หรือเขตติดต่อกันนี้นะครับทำการเกษตรกันมากกว่า 60% แต่สิ่งที่ผมมองภาพรวม 2 ปีคืนหลังมานี้นะครับ เกษตรกรมีปัญหาเรื่อง ต้นทุนสูงผลผลิตก็ไม่ค่อยดี และก็ซ้ำร้ายเกี่ยวกับราคาพืชผลทางการเกษตรนะครับ ไม่ตอบโจทย์ แถวนี้มีไร่อ้อยเยอะครับ การที่บริษัท Nature Power Farm ได้เปิดตัวมาประมาณ 2 ปีหรือปีครึ่ง ตอนนี้เราได้มีนโยบายในการกระจาย agency หรือตัวแทน ทั่วประเทศ และยังกระจายไปทั้งต่างประเทศก็คือประเทศ AEC ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสปป.ลาวนะครับ ประเทศเมียนมา และก็ประเทศกัมพูชา เพราะฉะนั้นวันนี้ผมอาจจะขอเวลาสักเล็กน้อยนะครับ ในการเจาะลึกถึงก้นบึ้งของหัวใจ ของผู้นำ และก็เกษตรกรที่ได้เปิด agency และก็ได้นำสินค้าของบริษัท Nature Power Interfarm มาใช้ครับ ท่านแรกครับก็คือผู้แนะนำ agency ระดับจังหวัดครับก็คือคุณนันทิดาเปรมประยูนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
และก็ขอสวัสดีนะครับ
ค่ะ
agency ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณเสียงชุมแพนะครับ คุณสำรวย วงคง คุณทองขัน ถูกต้องนะครับ วงคงนะครับอ่ะยังไงขออนุญาตครับ คุณนันทิดา ช่วยเปิดใจนิดหนึ่งว่าทำไมถึงตัดสินใจมาแนะนำ agency อยู่ในบ้านเกิดของตัวเองครับ เชิญครับ
ค่ะสวัสดีนะคะ ดิฉันนางสาวนันทิดาเป็นประยูนนะคะ ก่อนอื่นนะคะที่ ได้เข้ามาสู่บริษัท Nature Power Interfarm จำกัดนะคะ ก็เพราะว่าเบื้องต้นก็คือเป็นเกษตรกรอยู่แล้วนะคะ เบื้องต้นก็คือทำอาชีพทำนานะคะ หนูนะคะกับคุณสามีนะคะ คุณเสียงชุมแพนะคะ ก็ได้นำผลิตภัณฑ์ของบริษัท Nature นะคะ ก็คือสมายพัท1 2 3 4 5 ทั้งหมดเลยนะคะ
ครับ
นำไปใช้นะคะในนาข้าวนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นของการหว่านนะคะหว่านกล้า ก็รู้สึกว่าให้ความงามนะคะ งามเป็นพิเศษแล้วก็หลายๆ คนหลาย ๆ ท่านที่เข้ามาดูเขาบอกว่าทำไมรากมันยาวขนาดนี้ งามขนาดนี้มันจะถอนกล้าได้ง่ายไหมนะคะ แต่หลังจากใช้ไปแล้วปรากฏว่าสุดยอดมากมายค่ะ ถอนกล้าได้ง่ายมากแล้วก็มีการหว่านปุ๋ยสมายพัด4นะคะ
ครับ
ปุ๋ยเม็ดนะคะ ก็ ให้ผลผลิตที่ดีมากเลยนะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะอาจารย์ก็คือหนูได้เอาไปใช้กับฝรั่งนะคะ หมากสีดาบ้านเรานั่นแหละค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ ทีนี้เอาไปใช้แล้วปรากฏว่าแตกยอดดีนะคะ ให้รสชาติที่หวานกรอบนะคะ ถึงแม้ว่าหนูอาจจะปลูกน้อยแค่พอได้กิน แต่ว่าผลผลิตที่ได้อะค่ะ มันแตกต่างจากที่ไม่เคยใช้มาก่อนเลยนะคะ ก็เลยเกิดจากความที่ว่าเราใช้เองจริงนะคะ แล้วก็ประทับใจในสินค้าของบริษัท Nature Power Interfarm นะคะ ทีนี้ก็เลยได้มารู้จักกับคุณพ่อสำรวยวงคง แล้วก็คุณแม่ทองขันวงคงนะคะ
ซึ่งเป็นคนอยู่ในจังหวัดเดียวกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ แล้วก็ท่านทั้งสองนะคะได้ทำ เกษตรกรไร่อ้อยเนาะ
ครับ
มีไร่อ้อยมากกว่า 300 ไร่นะคะ
ครับ
ก็เลยมองเห็นว่า ไหนๆเราก็เป็นญาติกันอยู่แล้ว แล้วก็ในโซนพื้นที่บริเวณใกล้เคียง ไม่ว่าจะเป็นอำเภอ
อะไรคอนสาร
คอนสารเกษตรสมบูรณ์ภูเขียวต่างๆนะคะ
ครับ
ก็ มีทำเกษตรกรไร่อ้อยกันเยอะมากนะคะ ก็เลยได้มีโอกาสคุยนะคะ กับคุณพ่อสำรวยแล้วก็แม่ทองขันว่าจะดีไหมถ้าเกิดว่าคุณพ่อกับคุณแม่เป็น agency เองนะคะ ก็เลยได้มีโอกาสแนะนำค่ะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แสดงว่ามันตรงกับสโลแกนของบริษัทเหมือนเพลงที่กำลังติดชาร์ตตอนนี้ก็คือโตทันใจยืดยาวๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ถูกค่ะอาจารย์
จากการที่ตัวเองได้เอาไปใช้ก่อน พืชไม่สามารถโกหกคนได้
ใช่ค่ะ
นะครับก็เลยได้แนะนำพ่อสำรวยวงคงใช้ด้วยนะครับคุณแม่ทองขันใช้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็ยิ่งเกิดความมั่นใจนะครับคำว่า agency ระดับจังหวัดนี้นะครับก็คือตัวแทน ระดับจังหวัดก็คือครอบคลุมทุกอำเภอในของจังหวัดชัยภูมิจะมีกี่อำเภอก็ช่างพ่อสำรวยบอกว่าวันนี้ตัดสินใจเพราะอะไรเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์เจ้าตัวแล้วกันครับ
ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งครับได้ครับอีกครั้งหนึ่งครับพี่สำรวยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อสำรวยวงคงครับเป็น agency จังหวัดชัยภูมิครับ ก่อนที่ผมจะมาลง agency จังหวัดผมใช้ปุ๋ย มาหลายยี่ห้อครับมีแต่แพงๆทั้งนั้นเลยครับเขาบอกว่า รัสเซียยูเครนถล่มกันเดือดร้อนถึงประเทศไทย
ครับ
ต้องเอาปุ๋ยเข้ามายากผมก็เลยหันตัวเองมาเพื่อจะลดต้นทุนในการทำไร่อ้อย ผมทำทั้งไร่อ้อยทำนาทำพริกทำเขือ ทำหมดทุกอย่างครับในการเกษตรทีนี้ผมอยากลดต้นทุนในการซื้อปุ๋ยเคมีลงครับผมเลยมาลง agency จังหวัดชัยภูมิครับ
ซึ่งลงไปเมื่อช่วงปลายปีพ.ศ. 2565 นะครับ
ครับ
และก็ได้จัดงานเปิดตัว agency ไปแล้วอย่างยิ่งใหญ่นะครับเชิญแขกมาประมาณร่วม100
ครับผม
คน
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกษตรกรทุกคน ตอนนี้ผมเชื่อเหลือเกินว่าเจอปัญหาวิกฤตไม่แตกต่างจากเกษตรกรทั่วโลกนะครับเพราะว่า ต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะประเทศที่เขามีปุ๋ยเยอะวัตถุดิบเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นรัสเซียนะครับหรือจะเป็นยูเครนนี่เขามีปัญหากันปุ๊บกระทบ และยิ่งปีนี้ครับเพิ่งจะเริ่มต้นเกษตรกรก็ยังหวั่นวิตกว่าปุ๋ยมันจะกระเถิบขึ้นอีกไหม จากที่ผมติดตามข่าวประเมินผลอย่างต่อเนื่องยังมีโอกาสครับ เพราะฉะนั้นการที่มี agency อยู่ในเขตของจังหวัดชัยภูมิ และก็มี agency ปีกย่อยออกไปนะครับในเขตของอำเภอเกษตรสมบูรณ์อำเภอภูเขียวแล้วก็จะมีอำเภออีกหลายๆอำเภอที่เกิดขึ้น จะเป็นผลดีต่อเกษตรกรโดยตรงครับสินค้าเราราคาหลักร้อยถูกต้องไหมครับนะฮะราคาหลักร้อยแล้วก็พี่สำรวจบอกว่าปีหนึ่งเนี่ย ตัวเองทำการเกษตรนะครับเฉพาะไร่อ้อยมากกว่า300ไร่ยังไม่รวมนาข้าวนะ ใช้ปุ๋ยปีหนึ่งเห็นบอกว่าประมาณ 600,000ถ้ายิ่งมันกระเถิบขึ้นไปก็ยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีก
600,000ครับ ครับ
แต่ผลผลิตมันเพิ่มขึ้นไหม
ไม่เพิ่มครับราคาอ้อยก็เท่าเก่า
ไม่เพิ่มเพราะ ราคาอ้อยก็เท่าเก่า
แต่ปุ๋ยเคมีแพงขึ้นทุกวันทุกวัน
ครับจากราคาปุ๋ยนะครับของปีที่แล้วนะครับต้นปีนะครับช่วงก่อนปี อะไร665เนาะ64นี่ยังอยู่ราคาประมาณ500กว่าบาท แต่ตอนนี้นะครับยังอยู่หลัก 1,400 และถ้ามันขึ้นไปอีกนะครับผมเชื่อเหลือเกินว่าคงไม่ต่ำกว่า 1,800 ถึง 2,000 บาท อันนี้คือสิ่งที่บริษัท Nature Power Farm ต้องการกระจายจุดบริการ ไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านครับแค่เรา นะครับเอาไปไว้บริการลูกค้าอยู่ตามบ้านตามเรือนเราก็ได้นะครับเพราะเราต้องการให้เกษตรกรได้หยิบ หรือไปซื้อเอาไปใช้ได้ทันท่วงที และบริษัท Nature Power Farm ก็จะมีโครงการ Smart Farmer มีการตรวจดินฟรีมีการตรวจน้ำฟรีให้อย่างต่อเนื่อง อันนี้ก็คือผลดีของการมี agency แต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอครับเพราะฉะนั้นยังมีอีกหลายจังหวัดครับที่ผมจะติดตามออกไปสัมภาษณ์เพื่อเปิดใจนะครับและก็จะกระจายข่าวไปทุกจังหวัดทั่วทุกภาคของประเทศไทยเพื่อจะให้มีศูนย์บริการ ทันต่อนะครับเวลาเกษตรกรเขาต้องการใช้เพราะเกษตรกรบ้านเราแน่นอนครับถึงฤดูฝนปุ๊บนี่ฝนตกปั๊บมองแล้วนะครับจะซื้อปุ๋ยที่ไหนดีเพราะฉะนั้นก็ขอฝาก agency ระดับจังหวัดครับก็คือคุณสำรวยวงคงคุณทองขันวงคงนะครับแล้วก็คุณนันทิดาเปรมประยุทธ์แล้วก็คุณเสียงคุณแพรครับเดี๋ยวเราไปเจอ agency ระดับจังหวัดและระดับอำเภอต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทันใจ ยืดใหญ่ยาว โตทันใจ ยืดใหญ่ยาว โตทันใจ ยืดใหญ่ยาว โตทันใจ ยืดใหญ่ยาว ลองใช้ไม่สูญเปล่า ยืดใหญ่ยาว โตได้ทันที